แม่คำสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
บ่ได้มาตามกันสองงวดเลย ได้ยินแต่ข่าวว่าโชคดีโชคดีอยู่บ่ได้มาตาม
ได้ทั้งล่างทั้งบนแล้ววังหันก็ได้
งวด มันหันได้ทั้งบนทั้งล่างเตี้ย
จ้า
โอ้ยจะมันคักเนาะเขาเจ้าให้คักให้แน่ ให้ทั้งบนทั้งล่างแล้วเขาเจ้าย่านซื้อบ่ถือเขาเจ้าเลยให้ตัวเดียวกันเลยเนาะ <laughs> ให้ตัวเดียวกันมาเลยให้ถือทั้งบนทั้งล่าง งวด
เทวดาเพิ่นโปรดภัยงวดบ่มากก็ยังว่า
มันสั้นล่ะ
ก็จังถือนั่นแต่ว่าซั่นเนาะ
คันงวดบ่มาบัดเข้าปั๊บโลดดิ คันงวดมาบัดสุยหน้าสุยหลังอยู่เพราะปานนั้น เอ้ามันก็บ่เป็นสิสุยตลอดไปดอกว่าเนาะ มันต้องมีละยามเข้าต้องมีสักวันคือว่านั่นล่ะ
จ้า
อันนั้นนนทิยามาหาแม่คำบ่ช่วงนี้
บ่มาเพิ่นว่าเพิ่นยาก
โอ้ยังว่า
ยากหลายเลยบ่ได้มา
ยังว่าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังอยู่เอ้านนทิยาคือบ่ได้ไป ถามแม่คำเนาะหาแต่เพิ่นฝันดีอีกว่าซั่น ก็เลยพัดโผมาเลยมื้อนี้พัดโผมาผู้เดียว นนทิยาบ่ได้มานำนนทิยาเพิ่น สิขายากหลายอย่างอยู่ช่วงนี้ ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่าเพิ่นสิยากกันนั่นน่ะนี่ ก็เลยบ่ได้สนใจคือกัน อัน เข้าสองงวดมาแล้ว แม่นบ่
จ้ะ เขาสองงวดจ้ะตั้งแต่
แม่คำ
งวด19มาพุ่นเนาะ งวด19มาก็
โอ้เสียดายเด้เนาะบ่ได้เอาแนวทางแม่คำให้พี่น้องเบิ่ง
อัน
งวด19ก็ได้เยอะบ่
งวด19นั่นว่าเลขมันอ่านมันเต็มก็เลยบ่ซื้อนำเขาจักบาทเลยอันมันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะงวดนั้น
เข้าทั้งบนทั้งล่างดิงวดนั้น
แต่ว่าอัน งวดนี้ก็ฝันและล่ะก็เลขออกแล้วพุ่นละฝันน่ะนะ
ฝันตั้งแต่ล่างหัวเลขพุ่นบอก
จ้ะ
ฝันก่อนนี้แจ้งบ่แม่คำหรือฝันช่วงใดครับ
จักมันช่วงใดก็บ่ฮู้จักบ่ได้เบิ่งเวลา นาฬิกาก็บ่ได้ขึ้นไปนำบ่ได้เบิ่งเวลา
แต่
บัดนี้
หูแต่ว่าเจ้าของฝันติ
จ้ะ ฝันว่ามีลูกท้องบักง่าย
ไม่
ก็ จะเลยเป็นเจ็บท้องก็เลยไปออกลูกอยู่โรงพยาบาลผัดเอาลักอู้อันไปนำ บัดนี้ก็เอา ออกลูกเป็นผู้หญิงเด็กน้อยผู้หญิงแดงยิ่งครึ่งอยู่เด็กน้อยก็ได้ ออกมาก็เลยเอาผ้าห่อเอา ห่อแล้วก็เอามาอันใส่อูนอนอยู่ในอู
ครับ
เด็กน้อยเด็กน้อยผู้หญิง
ผมว่าเป็นผู้หญิงติ
จ้ะ ก็เลข14นั่นล่ะ
เอาคิดว่าสิเป็นเลข14
จ้ะเพราะว่าได้คันฝันจังซี่แหมเคยอันฝันละทินี่อยู่
โอ้คันฝันลัทธินี่สิออกตัวนี้แม่นบ่ครับ
จ้ะคันบ่ออก14ก็ออก41นี่ล่ะ4114นี่ล่ะ
โอ้
ได้เด็กน้อยผู้หญิงเคยฝันละทีนี้อยู่
หลังจากฝันนั้นวางสิเราฝันอีกบ่ครับ จ้ะ ตาผัดฝันนั่นว่าได้ลูกผู้หญิงแล้วนี่
กะฝันอยู่ มื้อรุ่นมาก็มาฝัน ได้จุดธูปเนาะ จุดธูปแล้ว อัน มื้ออันวันศีล อันศีลดับ 15 ค่ำนั่น
ครับ
ก็เลยฝัน บาดนี้อันมาไปลงเลขไว้เบิ่งกะนะว่าซั่น ให้มันฝันดีกะนะว่าซั่น ก็เลยไปลงไว้แล้ว ยามคืน คืน 15 ค่ำก็เลยมาฝัน ฝันว่าสิไปเผาถ่าน อันเอากะเผาหลายเตาแล้วละ เอาปลาค่ออีหยังคือไปอยู่ในหลุมถ่านเนาะ แต่ว่าหันบ่มีอันฟืนมีหยังดอก แต่ว่ามีแต่ปลาค่อ เดี๋ยวไปคือลายอ่อมอ้อยอยู่เนาะ ปลาค่อพร้อมงามนี่ล่ะ ท่ออันเหล้าอันนี่ล่ะ
ท่อขากล้องนี่
ล่ะ ติ เออ ท่อขากล้องนี่ล่ะ มีแต่โตงามปลาค่อ บ่ตายดิ เอา ผู้ใดเอาปลามาถิ่มใส่อันหลุมถ่านเนาะ เนาะ ว่าซั่นว่า ก็บ่ลงไปเอาดอก ก็บ่ได้จับได้บาย ก็เบิ่งอยู่ซื่อๆ ก็เลย เอ้า บัดมานำก้น แม่นผู้ใดเนาะมากอด ก็เลยวาจั่งซี้ มาหากอดอันคนว่าซั่นน่ะ กอดยามเว็นว่าซั่น โอ้ย กูจะมาอยากอายคนแท้เนาะ เนาะ ว่าซั่น อันผีผู้ตายอัน ว่าคนบ้านอันบ้านอื่นล่ะมาเอาเมียบ้านนี้ ก็เจ้าก็ตายไปหลายปีแล้ว น้องกับเอื้อยเขาเจ้าก็ยืนอยู่ ยืนหัวขวัญแหม ผู้น้องชายเพิ่นเลยหัวขวัญ โอ้ย กูก็จะมาอยากอายคนแท้เนาะ เนาะ ปล่อย ปล่อย ก็เลยวาจั่งซี้
ผู้เพิ่นตายแล้วบ่เพิ่นกอดอะ
จ้ะ ผัดแม่นพ่อใหญ่คำนาย พ่อใหญ่เทียงปู่นั่นล่ะมากอดทางหลัง แต่ว่าบ่เห็น บ่เห็นโตเพิ่นมา บัดมากอดปุ๊บนี่จังเห็นน่ะนะ อ๋อ จังเห็นให้เห็น แต่ว่า โอ้ย คือสิมีโชคคักแท้เนาะ ก็เลยวาจั่งซี้ดอก แต่ว่าคันฝันเห็นเพิ่นจังซี้ มันเคยออก 82 อายุเพิ่นได้ 82 ปี
โอ้
แต่ว่าก็เลยมาตรงกันกับเลขธูปเด้บัดนี้ กัน 281 เลขธูป แต่ว่าเลขอายุเพิ่นนั่น 82
ปู่มากอดทางหลังติ
จ้ะ มากอดทางหลัง ก็ว่าสิมีโชคใหญ่อยู่แล้ว คันเพิ่นมาจังซี้แหม
เป็น 82 บ่แม่
จ้ะ ครับ อายุเพิ่น 82 ตอนเพิ่นตาย
โอ้ ตอนเพิ่นตาย
จ้ะ อันเลขธูป เอาเลขธูปลงนำได้นะเฮง
เลขธูป
281
เลขธูป 281 เอาเลขตัวเดียวกันตัวเนี่ย
จ้ะ ตัวเดียวกัน
281
จ้ะ ให้เพิ่นตัดเล่นเอาโลด นี่ล่ะก็มีส่ำนี่ล่ะ ก็ว่า โอ้ย คันฝันเห็นคนตายนี่ก็ว่าสิมีโชคอยู่นั่นแหล้ว
ฝันเห็นคนตายสิมีโชคติ
จ้ะ มีโชค ก็มีแต่ว่าฝันดีแท้ ตื่นขึ้นมาก็เลยว่า
ก็ถือว่าฝันดีตัวนี่เนาะ นะครับ ความฝันของแม่คำนะครับ เด้อ เพิ่นฝันว่า เพิ่นฝันมื้อแรกนะ ฝันแต่ต่องวดนะครับ ฝันล่างหัวเลข เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ลูกผู้หญิงไปคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลนะครับ แต่ว่าเอาอู่ไปนำนะครับ เอาอู่ไปนำ เอาเปลไปนำ ไปแขวนอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ได้กวยลูกพร้อมนะครับ เพิ่นก็เลยตีเป็น 14 นะครับ 1441 นะครับ เด้อ นะครับ ต่อมานี่เพิ่นก็มาฝันอีกเทื่อนึง มาฝันอีกเทื่อนึงนี่เพิ่นฝันว่าพ่อปู่เพิ่นหรือว่าพ่อผัวนั่นแหละ เว้าง่ายๆ บ้านเฮานะครับ เพิ่นเสียไปแล้ว อายุเพิ่น 82 ปี เพิ่นมากอดทางหลังว่าซั่นนะครับ แม่คำเพิ่นก็เลยตี 82 เพราะว่าคันลัทธินี้คันเห็นเพิ่นยามใดมักสิเป็น 82 แม่นบ่ครับ
จ้ะ
แล้วก็เลขธูปที่เพิ่นจุดได้ผัดมาตรงกันบัดทีนี้นะครับ เป็น 281 นะครับ เลขธูปนี่เป็นแนวทางนะครับ เด้อ เป็นความฝันของแม่คำ สถิติของเพิ่นสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็โชคดีนะครับ เพิ่นโชคดี เพิ่นมีโชค ซื้อเที่ยวเดียวได้สองอย่างเลย ได้ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> เลขความฝันนี่แม่คำมักอันใดกว่ากัน
จ้ะ ก็มักเมิดคู่โตแหละอยู่หั่น
มักเมิดคู่โตแม่นบ่
จ้ะ
มักทั้ง 14 มักทั้ง 82
จ้ะ จังว่าไปลงไว้แล้วค่ะ ว่าให้มันฝันดีเบิ่งกันนะ ว่าซั่น ซื้อไว้ซื้อเสี่ยงเบิ่งกันนะ ก็มาฝันยามมื้อคืนเนาะ มาฝัน
ซื้อเสี่ยง ซื้อเสี่ยงไว้ฝันว่าจังได๋ครับ
จ้ะ ก็มาฝันนี่ล่ะว่าปู่มาหานี่ล่ะ
อันที่แรกไปซื้อ 14
จ้ะ ซื้อลงนำกันล่ะ ซื้อเสี่ยงเบิ่งกันนะ ก็มาฝันยามมื้อคืนเนาะ มาฝัน
ซื้อเสี่ยง ซื้อเสี่ยงไว้ฝันว่าจังได๋ครับ
จ้ะ ก็มาฝันนี่ล่ะว่าปู่มาหานี่ล่ะ
อันที่แรกไปซื้อ 14
จ้ะ ซื้อลงนำกันล่ะ จุดธูปแล้วก็เลยลงนำกันล่ะ จ้ะ เลย
อันที่แรกไปซื้อ 14 นี่ แล้วก็ไปจุดธูปได้
จ้ะ จุดธูป
ก็เลยได้เลขธูปนี่ 281
จ้ะ
ก็เลยมาฝันว่าพ่อปู่มากอดทางหลัง
จ้ะ กอดทางหลัง มาที่แรกก็บ่เห็นเนาะ มากอดเนาะ แนวผีกับคนเนาะ บ่เว้ากัน มันว่าอยากอายคนหลายแหละ <laughs> แต่ว่าก็บ่มีคนมาดอก แต่ว่าก็ผีนั่นล่ะเหลียวเห็นก็เลยหัวขวัญ
ครับ โอ้ บ่ได้แท้
ว่าเอาคือฝันแปลกแท้ บ่แม่น คันตาทีก็เคยฝันจังซี่อยู่ แต่ว่าอันกูเตียเนาะ คันเพิ่นมาหานั่น ก็ได้ยินแต่เสียงมานั่น บ่เห็นตัวคนเลย มาก็เชื่ออยู่ เพิ่นก็ถืกแหม
บัดนี้
บ่ออก 28 กับออก 82 ไปจังซี่นะ
บัดที่นี่เพิ่นมากอดพร้อม
จ้ะ มากอดข้างหลัง
มันมากอดพร้อมติ กอดเป็นเก้าบ่ฮึ
จ้ะ ก็เดี๋ยวสิแม่น 9449 นั่นบ่ว่าซั่น มันก็ตีไปได้หลายแบบ
มันตีได้หลายอย่างเนาะ แต่ว่า
มันก็สิเลขอยู่นี่ตัวสิเข้า
แต่ว่าผมก็สิเอาตามแม่คำนี่แหละ เพราะว่าลัทธิของแม่คำอาจสิเป็นจังซี่จังซี่นะ แต่ว่าลัทธิของแต่ละคนบ่คือกันนะ มันก็เลยเป็นอันว่าคันบางคนก็ฝันแล้วก็ตีบ่เข้าตีบ่ถืกจังซี่แหม ก็เอาลัทธิไผลัทธิมันโลด อันนี้เป็นความฝันของแม่คำ ผมก็สิเอาตามลัทธิแม่คำเด้อ พี่น้องเด้อ
จุดธูปก็เข้าสองเทื่ออยู่เนาะ
ครับ
สองงวด งวด 74 นั่น มันออก 47 เนาะ มันก็เข้าอยู่
ครับ
เข้าสองงวดนั่นล่ะ
ครับ เอาตามนี้เลยเด้อครับเด้อ เอาตามนี้ล่ะ เอา 14 กับ 82 หรือว่า 281 นี่ล่ะ
ตัดเล่นเด้อ ไทยพี่น้องเลย
ตัดเล่นนะครับเด้อ ตัดนำนะครับ ถ้าเทียบเป็น 21 หรือ 81 ก็เป็นไปได้คือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้านะครับ การเสี่ยงโชคลาภ พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เด้อ นะครับ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน แล้วเจ็บอย่าจน ให้ร่ำๆรวยๆ ให้มีโชคนำกันสุคน ให้ถืกหวยงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 นำกันสุผู้สุคนเด้อนะครับ เอา ขอบบุญขอบคุณแม่คำหลายๆ ครับ เอาความฝันมาเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟัง ให้โชคดีนำกันเด้อ ให้รวยยกช่องเด้องวดนี้นะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ